ใจดำที่ทำน้องให้ปวดร้าวตัวน้อ
เสียงใครวันลบเลย
งต้องซึมเศร้า
อย่าบอกว่าท่านนายก
ใจปวดร้าวมองใน
ให้วันลบมาขึ้นร้องเพลงคืนนี้นะ
หอบเสื้อหอบผ้าตามพี่นั้นมาปักใต้ หวังเป็นคู่เคียงกาย
ขึ้นทางไหน
อยู่เมืองปักใต้แดนดิน ลูกเนียงลูกตอ กลิ่นฉุนน้องก็ยอมกิน
ยิ้มมั่งหลกยิ้มมั่งยิ้มมั่ง
ทวินเป็นคู่อสอก่อนน้องเพิ่งมา
ยิ้มมั่งหลกยิ้มมั่งยิ้ม
พี่ยังพา เที่ยวเกาะ พูดจา
แล้วนายนักเด็กสร้างนายกแล้วเมื่อนี้เว้งเลยอีหรอ
ไพเราะ เช้า ลอ รำพัน ขอบคุณค่ะ
แล้วเอ็นปีวันบอกว่าเด็กสร้างนักร้องนายก นี่เบอร์โนราเว้งเบอร์
พี่ได้เคียงครองพอทองแล้วพี่ก็ทิ้ง
ไอ้ช่วยบาเลยนะ
ใจ ฉันร้ายซะยิ่งรักไม่จริงดังว่า
ฮุบพุงฮิตฮุบพุง
ตลอดร้อยเสร็จคลอด
กูเกรงให้ลืมเนื้อเลย
เดือนหน้า จะอุ้มลูกน้อยกลอยตา กลับคืนเมืองฟ้า กลุงไกล น้องจะ ระวัง
ว้าแขวนครับ
ทีหลัง ไม่ด่วนปักใจ
หนุ่มล้น
หนุ่มใต้มาจีบมางอ พี่เท่งคนดัง หรือว่ากระปังสมอ จะไม่อ้อรอ พระนุ่มสตอ ใจดำขอบคุณค่ะ
อ๋อแขวนครับมากันแล้ว ถ้าแปลงอะไรแบบด่างก้าวเป็นจุดเป็นจุด
พี่ได้เคียงครองพอทองแล้วพี่ก็ทิ้ง
ก็มันได้เบียร์จริงคืนนี้จัดพอดี
ใจ ฉันร้ายซะยิ่งรักไม่จริงดังว่า แค่ลาบตลอดร้อยเสร็จคลอดเดือนหน้า จะอุ้มลูกน้อยกลอยตา กลับคืนเมืองฟ้า กลุงไกล น้องทางระวัง ทีหลังไม่ด่วนปักใจ หนุ่มตายมาจีบมางอ พี่เท่งคนดัง หรือว่ากระปังสมอ จะไม่อ้อรอ พระนุ่มสตอใจดำขอบคุณค่ะ พี่ได้เคียงครองพอทองแล้วพี่ก็ทิ้ง
จะยก
ใจฉันร้ายซะยิ่ง
เดี๋ยวผีถือชุดให้เนาะ
รักไม่จริงดังว่า แค่ลาบตลอดให้เสร็จคลอดเดือนหน้า จะอุ้มลูกน้อยกลอยตา กลับคืนเมืองฟ้า กลุงไกล น้องจะ ระวัง ที่หลังไม่ด่วนปักใจ นุ่มตายมาจีบมางอ พี่เท่งคนดัง หรือว่ากระปังสมอ จะไม่อ้อรอ เพราะนุ่มสตอใจ
ให้ไม่ได้หยุดแต่พอลังไว้ที่เอาลบมันเลย
ดำ อันนี้ให้จริงนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ว้าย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 
ขอเสียงตบมือดังๆหน่อยค่ะ ใครว่ามีความคล้ายมีความเหมือนพี่วันลบ ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ อันนี้ไม่ใช่วันลบนะคะ
เรามารอตรงนี้เธอ
วันบวกค่ะ
รอตรงนี้แหละฮะให้พี่วันลบเสร็จก่อนนะรอตรงนี้
เสียงใครวันลบแต่ว่าหน้าตากับผิวพรรณมันไม่ไกล ค่อยลงผิวให้มึงอย่าผมไล่เป็นจุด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 
ไม่ใช่ลายนี่เขาเรียกว่าไอ้นี่
มาตรงกลางมาตรงกลางลงมา
ตายโอ้มดซวยเลยฉัน
ได้ <coughs> จ่ายได้
ข้างหลังเห็นนมชัดหรือเปล่าคะ
พี่โทนค่ะ
บอก
จ้าจ้า
ค่ะ
ขออนุญาตให้ costume เปลี่ยนชุดให้พี่วันลบแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ขออนุญาต
อ๋อนี่มีคอสตูมมาเปลี่ยนชุดด้วยเหรอ
มี costume ด้วย
อย่าบอกว่าร้องเพลงเลยนี่
ค่ะค่ะ
ใช่
อุ้ยตายแล้ว
ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องแป๊บหนึ่งนะคะพอดีว่า
แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง
ต้องเปลี่ยนเป็นเพลงเร็วก่อนนะคะ
เราอยู่ข้างหลังกูปลำแต่งเอาเองเลยนักร้องนี่มามีคอสตูมเรียบร้อยด้วย
วันลบเองต้องขออนุญาตก่อนนะคะ
ปันดีปันดีปันดี
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยว คือเราต้องเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรกันยังไงครับ คือต้องให้เปลี่ยนพร้อมหมดหน้าเวทีเขาจะ
พี่โทน พี่โทนค่ะ
โต
วันลบชิบหายลงแล้วค่ะ
เอาเปลี่ยนลองเปลี่ยนคือคนเรามาต้องช่วยตุกกิริยาออกหน้าเวทีทำเรื่องอะไรต้องช่วยแล้วงานนี้มันเป็นงานใหญ่เข้าใจไหมคือมันต้องช่วยแต่เรื่องอะไร
แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอวันลบแต่งตัวแป๊บหนึ่ง
คือทำเรื่องอะไรต้องเปลี่ยนหลายๆชุดโคตรตูมก็มาจากพวกกรุงเทพก็ นั่นแหละนะโอเค
โอ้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 
เอ้า เหยียดปลอมเปลี่ยนชุดไม่ใช่เธอสิงโต
เสร็จแล้วเนาะ
จับหน้าจับหน้าโอ้
โอ้
ปลดผมโดยปลดผมโดย ปลดผม ปลดผม ปลด ปลด
เอามงกุฎออกก่อนไหม ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนางงามถอดมงกุฎก่อน 3 ชั่วโมงนะคะ ถอดเบาๆ อีเปรต นี่ไปไหน ตกเปล่าให้ไหม ลาวเรา
พี่วัลลภคะ พี่วัลลภ
คะ
ทำไมพี่วัลลภขาลายจังเลยคะ เอา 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 ตายปะนะวัลลภปักน้ำ เออ จับ จับ
สกปรกหมดเลยอะ
โอ้ย อย่าลังเลยวัลลภ เชิญพี่วัลลภแนะนำตัวจ้ะ
กราบสวัสดีค่ะคุณพ่อ
โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว แล้วนี่โนราเหวงขึ้นแล้ว ถึงโนราเก้าไม่ขึ้นเลยนี่
โนราเก้าหาชุดไม่พบ
ต้องมีขันโนราเก้า
แล้วไหนโลกเก้าไปไหนแล้วอะ
แล้วชอบจริงกับเดินแบบนี้ เลยนะ เออ มาแล้ว มาแล้ว มา
อีเก้าอยู่เฮ้ยห้องอยู่เลย ไม่เลย ไม่กันแล้ว ไม่ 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 นุ ไม่ นุ นุ ไม่ ไม่ นุ นุ เออ โนราเก้าเพชรศิลป์พี่น้องครับ วันที่ 22 นะ วันที่ 22 ฝากพี่น้องไว้ด้วยเลยกันนะครับ มาชมมาเชียร์โนราเก้าเพชรศิลป์ ลงประกวดแข่งประชันชิงถ้วย
ครับ ชิงถ้วยประทีป
ครับ นะครับ วันที่ 22 เวทีก็ฝั่งนี้เพื่อน
ค่ะ เวทีที่ 3
เวทีที่ 3
แล้วก็วันที่ 23
ปันเพลงครับ
อย่าลืมค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ยังอีกหนึ่งในเครือบ้านโนรา
นั่นก็คือมโนราพรทิพย์ มณฑาสิงห์ ณ เวทีกลางตรงนี้
หมายกำลังใจกันแล้วค่ะ ไม่ต้องตามไอ้เหวงมาไม่ค่ะ
ไม่มา
มา
อ๋อ คิดว่าไม่มา
นี่ต่อเจ้าไอ้ไปติดต่อสมพงษ์อีก
ใช่อะ
ใช่อะ
ว่าให้เชิญโนราเหวงมากัน ก็ได้ตัวเวทีนี่
ไอ้นกเขามีอยู่แล้ว
ขึ้นในแต่ว่า จนว่าผู้ว่ากับนายกประกาศตี้ว่า ห้ามอีเหวงขึ้นเวที
ปันนี้ดีกว่านะ นี่น้องกันก็ร้องเพลงได้ใช่ไหม
ร้องได้ครับเพลง
น้องเหวงก็ร้องเพลงได้
ร้องได้
ยิงโนราเก้านี่ไม่ต้องตามถึง
ร้องได้ไหม
ร้องได้
เออ เสียงนี่มันนกการะเวกเลย
ไอ้ยา
เออ เสียงมันนกการะเวกเลย ปันนี้แหละกัน คนเราออกมาหน้าเวทีต้องมีความสามารถหลายๆ ด้าน
ครับ
ได้ครับ
รำโนราได้ ว่ากลอนได้ และสิ่งที่สำคัญ ถ้าเกิดเป็นโนราแบบประยุกต์ปันนี้ต้องร้องเพลงได้
ครับ
ต้องทำได้หลายๆ หน้าที่เอาปันนี้แหละกัน
ครับ
เงินรางวัลจากท่านนายกวิสุทธิ์ ธรรมเพชร 5,000 บาท หากว่าใครร้องเพลงดี ในค่ำคืนนี้ท่านนายกจะขึ้นมาตบรางวัล
ถ้าร้องไม่ดีอะพี่
ลากไปตบหน้าโรงพยาบาล
อ๋อ
ฝากไปทางท่านนายกด้วยนะคะ
ว่า ใช่ครับ
ส 0936539632
ไอ้ได้ไอ้ได้
โอนพร้อมเพย์เข้ามาเลย
ยังไม่จบ
ไม่ต้องถามค่ะนี่ทุกคนก็รู้ว่าในนี้ใครร้องเพลงดีที่สุด
ใคร
ก็ใครไหวเว้งชนะตบมือสักทีล่ะนะคะ
เดี๋ยวตาประกวดก่อน
เอาหมดโอยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะ
แล้วใครร้องก่อนอ่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่านายกบอกแล้วต้องมีข้อแม้
ว่า
ร้องเพลงหรือกระไดให้เพราะและต้องมีสมาธิ ต้องมีสมาธิในการร้องห้ามวอกเวกทำใจว่าใครทำอะไรที่ตัวห้ามวอกเวก
ไม่ต้องห่วงค่ะเรื่องสมาธินี้ไส้วิปัสสนาเลย
นี่ แสดงว่าเคยไปหนังสมาธิมาแล้ว
ไม่
ซีนานี่โรไหม
โรแมท
โรไหม
แต่ท้องไม่ได้
อ๋อ
ก็ว่าซีนามีทั้งหมดนาโค
เอ้า
อยากจะโรไหม
ฮักโร
ถ้าเกิดอยากจะโรฟังปานาเขาว่าห้ามฆ่าสัตว์แต่ถ้าฆ่านอกวัดอันนี้ก็ไม่เป็นไร อทินนาเขาว่าห้ามลักทรัพย์ถ้าตำรวจไม่จับอันนี้ก็ไม่เป็นไร มุสาเขาว่าห้ามพูดเท็จแต่ถ้าพูดสำเร็จอันนี้ก็ไม่เป็นไร สุราเขาว่าห้ามดื่มเหล้าถ้ามีเงินซื้อเขาอันนี้ก็ไม่เป็นไร กาเมเขาว่าห้ามเล่นชู้แต่ถ้าผัวมันไม่อยู่อันนี้ก็หลุยเข้าไป
อ๋อไม่เอาจริงนะแบบนี้ เราเป็นแต่ในอาราธนาจีน
จริงเหรอ อาราธนาจีนอาราธนา
มายังพัลเตละเวสงเวสงรัตนาทายาติสาระเนนาสาระพลตะศีลานิยาจามา
โพสเรียบร้อย
ไอ้รูปร่างกูโปเลยได้แต่กูเกลียดคนหน้าแข็ง
ขอโทษนะคะ นี่ก็โทษ
ใช่
นายกเสริมให้จากสหรัฐอเมริกา
นี่
อันนี้เขาเรียกว่าทุ่งหนองคนซัด
รองเท้าจากประเทศไหน
ฮะ
รองเท้า
อิตาลี
โอ้ยถึงกางเกงอะไรจีนอะไร
กางเกงกางเกงข้างในใช่ไหมจีสติงใช่ไหมคะ นี่บอกเลยแพงว่าเผื่อนตัวนี้ค่ะ
จากประเทศไหน
ซัมเพ็งค่ะ
เอามานี่ร้องเพลงคนละหนึ่งเพลง
ครับ
จะเป็นเพลงช้าก็ได้หรือเพลงเร็วก็ได้ใครจะร้องก่อนเพื่อน
ค่ะ
เอาไปนี่ว่าใครร้องก่อนเพื่อน นะใครร้องก่อนเพื่อนไอ้กาวไปหน้าไปไอ้กาวมาข้างหน้า
ครับ
ช่องกาวนะ
มา
ใครร้องก่อนเพื่อน ใช่
ฉันก่อนเรา
ไอ้ลงไอ้ลูกกาวลงก่อน
ไอ้ลูกกาวลงก่อนก็ได้
ให้กาวลงก่อนวะ
ได้
กาวเราชันที่กันก่อน
จันที่ครับเลย
ห้ามหวกเวกต้องมีสมาธิ
ห้ามหวกเวกและชันที่กันก่อนนะ
ครับเลย
ร้องเพลงนะไม่เอาสวดมนต์นะ
กูเมายาตายแล้วคืนนี้
พยายามพยายาม
เพลงอะไรครับตีเรา
ปูไก่ไก่หลง
ฮะ
ปูไก่ไก่หลง
ปูไข่ไก่หลงต้นฉบับไข่รอง
ไม่รู้ครับ
ศึกษามั่งละศึกษามั่งละปูไข่ไก่หลง ต้นฉบับ
ไก่
กูก็ไม่รู้
อ๋อ
โอเคปูไข่ไก่หลงพร้อมต้องมีสมาธิ
เอา
ครับ
อ่ะ
หากไม่มีสมาธิตัดสิทธิ์ไปเลยเงินรางวัล 5,000 บาทไม่ได้
ครับ
มา
ช่างเธอคนงามขอปล่อยตามว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บเดียวไปขออนุญาตนะฮะ
ได้
มายังพันเตเวทรงเวท มาอาราธนาจีนขอเล่นปลาขึ้นจังไอ้นั่นเร็วต่ำมาดเร็ว
กี้เอากี้นักดนตรี นะ
อ่ะ
เอากี้นักดนตรี
นักดนตรีต้องให้กาวกี่ผม
เฮ้ยเดี๋ยว ตากลองคะ
ได้อะ
ซองตู้เอิญมั้งตะค่ะ ซองบ้าแต่ว่าไล่อยู่วันเล็ก อีน่าช่วยนี่ไม่ซองกันแล้วปัดปลือสักตีเหรอ อันต่ำตาจอบน้อยๆร้อน
มา music มาเพลงไรปูไข่ไก่หลง music มา
จังเธอคนงามก็ปล่อยตามวาสนา
ต้องมีสมาธิ
พี่ไม่มีปริญญา วันตามองหน้าตะเมิน ชื่นใจ ชื่นใจ ไปก็เจอ พี่จนคนไร โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ไม่เอาเลย
แล้วไม่มีสมาธิเลยก้าวบนเรือ
ไม่เอาเลย ไม่เอา
ใช่เพราะว่าเว้งตองฮิตตองอุ้ยละโอ้ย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 
ไม่ ได้ป่ะเว้ง หม้อเกา
กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ
ไปไปไปไม่พลาดไม่พลาดไม่พลาดเลยเอาต่อไปโนราเว้ง เพลงที่จะมาร้องในวันนี้เพลงอะไรครับ
นู่ไม่ยอม
โนไม่ยอม
ค่ะ
เพลงของใครครับ
อาภาพรนครสวรรค์
ไม่จ่าย
ของใคร
โนไม่ยอม
ของใคร
ลิ้วอาจารยา เออมัน ลิ้วอะไร
มีโดนสีกัน ปวนกระแตนนี่หว่าโดนสีมันขึ้นน่ะ
มิวสิกมา นุ่มไม่ยอม เดี๋ยวมึงขึ้นก่อนเลยนักดนตรีตามรัง ขึ้นมาก่อนเลย
โตก่อนไล่ดอกเลยหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมมีจดแหลกปลอมมาตอนหนูหลับ พอลืมตาแม่จิตใจหนูหายวับ เธอนอนหลับจนย่องมาจับมัดอยู่มาก่อน หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมรีบคว้าปืน และลุกขึ้นยืนฟังจะยิงให้ก่อน พอหนูจะอ้อยเธอกับวิ่งเข้ามาก็อ้อยเอามาสู่ดังฟัง ผู้หมวดข้าหนูขอแจ้งความเมื่อวันที่13ตอนสองยามเห็นจะได้มีโจรคนหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไรผิวดำแดงเท้าใหญ่ๆอ้อย เขาย่องมาตอนหนูหลับ เขาจับ เขาจูบ หนีไป หนูไม่ยอม หนูไม่ยอม ลากตัวมาขังให้สะสมใจ และให้เขาจูบหนูใหม่ และหนูจะไม่เอา และหนูจะไม่เอา
พี่แหวง ตาย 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 เราจะดูไม่ยอกกันลง วู้ เอาหรอกเอา นาย ยกกันดูเอา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ขอตัวช่วย
ใช่
ไม่เอาตัวนี้
ไป ไป เอาลูกเอา
เอ้ย ไม่เอาตัวนี้
ตัวไหนอะ
เอาตัวนั้น เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ น้ำมนต์ โอ้ย น้ำมนต์ very good. Yeah.
แน่จริงอย่าปล่อย
น้ำมนต์ เอา very good น้ำมนต์
Very good.
แน่จริงอย่าปล่อย แน่จริงอย่าปล่อย
น้ำมนต์ very good.
เฮ้ย มึงอย่าปานนี้ทีเดียวก็กูว่าเหม็นสาบแล้ว นี่พี่อาบน้ำก่อนนอนทุกคืนน้อง
เดินไม่ได้นอนกี่คืนแล้ว
7 คืนแล้ว
เอาตรงๆ นะ
ใช่อะ
ใช่อะ
ต่อเช้าแม่กาน้ำจุบก็อีตำแมงดากับเหมา
ไหนอะ
จ้องว่าแมงดานาเลย
นักแรง หยิบ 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 หยิบทีเดียว
เก็บก่อน ก่อนเจ็บปะนาน เสี้ยววาบ เสี้ยววาบ ตีหลังตอดไปกัน อีคอดตู่เหมอ
ไม่ผ่าน ตัดสินไปเลย แพ้ นี่ ไปเล็ก ต่อไป
เดี๋ยว เดี๋ยว ผมจะไปไหนแล้วนี่
ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง นู่น เดี๋ยว ได้อยู่แล้ว แต่ เออ แบบนั้นแหละ แบบนั้น นะ
พบกับผลงานเพลงต่อไปกันเลยนะคะ
เดี๋ยวมีน้องบ่าวเราคนหนึ่งเลยเอาละครับพี่น้องครับสองคนโนราก้าวเป็ดก็ไม่ผ่านในเกณฑ์โนราเว้งก็ไม่ผ่านในเกณฑ์ต่อไปมาฟังน้องบ่าวผมพี่น้องครับฝากน้องบ่าวผมไว้ในงามตีนของพี่น้อง
ออมอกออมใจ
ฮะ
งามตีนหรือออมอกออมใจ
อ๋อออมอกออมใจ
ไอ้ยะ
ฝากน้องบ่าวผมไว้ในออมอกออมใจก็พี่น้องด้วยเลยกันรักน้อยๆแต่รักนานๆพี่น้องครับถ้าพี่น้องมีนักร้องคนไหนศิลปินคนไหนอยู่ในหัวใจแล้วไม่ปลื้มกับฝากน้องบ่าวผมไว้ใต้รักแร้ก็ได้ นะครับเพลงที่จะนำมาร้องในวันนี้เพลงอะไรครับ
คิดถึงพี่ไหมครับ
คิดถึงพี่ไหม
กูไม่คิดถึง
เพลง
ข้อใครครับต้นฉบับ
ไม่รู้ครับ
คิดถึงพี่ไหมมามิวสิก
คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจพี่ ห่างกัน อย่างนี้ น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม อย่าลืมอย่าลืม อย่าลืมสัจจา สัญญาที่ให้ ว่าตัวห่างไกล หัวใจชิดกัน คิดถึงพี่ก่อนน้องนอนก็ได้ <coughs> น้องเจ้าจะได้ ข้างขึ้นเมื่อใดแก้วใจโปรดมอง แสงของนวลจันทร์ เราสบตากัน ในแสงเรื่อเรือ คืนไหน ข้างแรม ฟ้าแซมดารา นกคงมองหาดาวประจำโอ้ ย ทุกคืนเราจ้องดูเดือนดาว ทุก ใจเลยไปเว้ง
ใช่อ่ะ
ใจ เอาลงเอา
ใช่ใช่
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ใช่เหรอ
ใจอ่ะ
ได้หรอเว้ย
ปัดเปรี้ย แล้วเราก็ลอง
โอ้ของรางวัลมารางวัลมา ให้ใครให้ใครให้
โอ้ อิจฉาอะไรกันล่ะ อิจฉาอะไรกันล่ะ ใช่แหละ สั่งให้เพลง ใส่เพื่อนก็ร้องเพลงไม่ทันจบที ฮะ
เดี๋ยว ก่อยเล่ง
ใช่ ใช่เหรอพี่
ใช่
แม่ ขอน้ำเปล่าสักขวด
ขอน้ำเปล่าสักขวด แล้วไซต้องขอน้ำเปล่าเหรอ
แอน
อ๋อ แค้นใจ
แอน แอน เอ๊ะ ไม่ลืม
แค้นใจพี่เหรอ
แอน แอน
อะ
แค้นอะไรเหรอ
แอน
อะ
แอน แอน
กำลังแรกไอ้จันเลยว่าแค้นอะไร
ว่าอยากกินแป้งเลย
ถูกต้อง แกอยากกินแป้ง เออ เอ้า
ใช่ อะไรวะ
อะไรก็วะ
นี่จะดีเราไปบอกพ่อแม่พี่น้องแถวบ้านกูแบบนี้
ว่าพรือ
นี่บอกทำกันจะพันนี้เลย
เสียใจเหรอ
นี่ต้องเก็บมาขึ้นหลาวของปอดที่ปอดจะหน้าด้านนั่น
ถึงมาไหม
มา
อ๋อ น้อย
ถ้าไงนี่คนแรกเราก็เห็นเปรตเนาะ
ใช่อะ
หนูคนไลฟ์สดอยู่เนาะ แล้วถ้าท่านแม่ฉันแลอยู่แต่บ้านแล้วแม่ที่ทำพรือ พาที่แม่ฉันอยู่หน้าไปไหน แต่ว่าเจ้าแกบ้าไปประกาศออกอาจากเก้าวัดนู่น
ว่าพรือ
ว่าฉันทำโนรา เดี๋ยวนะ ก่อนอื่นก่อนไกล
ใช่
น้ำเปล่าขวดนี่
แล้วเล่นโนราไปเลยมาก็น้ำเปล่าก็น่าไป
คืนไหนข้า
ตายแล้ว ใส่เสื้อไป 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 อ่ะ เสียงหัวเราะเล็กๆ น้อยๆ พี่น้องครับ ช่วงนี้เข้าสู่บรรยากาศเสียงเพลงกันต่อเลยครับ มา